สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนายชา Nutchapony channel อีกแล้วนะ วันนี้นายชาจะมาทำคลิป วิ่งกันนะ
วิ่งตามขอบนี้นะ ขอบถนนนะ โอเคไหม พร้อมยัง
ยังเลย
โอ้โห รองเท้าสีชมพูเลยเชียว
ก็คนมันชอบสีชมพู
ตั้งไว้ตรงนี้ โอเคไป เอาระวัง
น้าเป็นไก่
เอาตั้งตรงเส้นนั้นเร็ว ทำอย่างนี้ โอเค ระวัง ยกก้นขึ้น ยกก้นขึ้น ระวัง ไป
เฮ้ยยกมือขึ้นชูมือ
เออเก่งมากเลย
พี่ น้ำก่อน
นี่ไง โอ้โห ณัชชามาออกกำลังกายนะวันนี้นะ
ตอนนี้กินน้ำก่อน
ชามาออกกำลังกาย
นี่เราก็จะไปกินหมูกระทะเดิมนะ
อ๋อไปกินหมูกระทะอีกเหรอ
ถ้า
โอ้ท้องฟ้าสวย
ร้านเดิมมันอร่อยมากเลยนะ
เหรอ
มีน้ำโค้กด้วย
มีน้ำโค้กด้วย หมูกระทะอีกเหรอ
ถ้า
โอ้ท้องฟ้าสวย
ร้านเดิมมันอร่อยมากเลยนะ
เหรอ เป็นไงณัชชามาวิ่งทุกวัน ร่างกายแข็งแรงใช่ไหม
นี่มีรอยเท้าอะไรก็ไม่รู้
มีรอยเท้าอะไร
รอยเท้าหมา
เท้าหมาอะไรจะใหญ่ขนาดนี้ ดูสิมันคือรอยเท้าอะไรดูดิ มันเป็นวัวหรือควายดิ เห็นไหม
ถ้าหากว่า
มันมีเกือกด้วยเห็นไหม
ไม่ใช่ว่าเป็นม้า
มันเกือกม้าไหม ไม่ใช่ม้าลูก แถวนี้ไม่มีม้า มีแต่ควาย น่าจะเป็นควายตาทูนหรือเปล่า ใช่ไหม
ทำไมมันเบี้ยวจังเลย ทำไม ควายตัวนี้มัน ทำไมเนี่ย
ควายสิลูก
ควายตัวนี้มันเหมือนปวดเยี่ยวอ่ะ ตัวเนี้ยมีขาเดียวอ่ะ ตัวเนี้ยมีขาเดียวอ่ะ ตัวเนี้ย ดู ใกล้กันเกินดูตัวนี้ปวดฉี่ละ ตัวนี้
กุชชี่
ขาไม่ค่อยดีอ่ะ
โอ้ดูท้องฟ้าสินะชา
ตัวนี้ พาป้ามาดูตัวนี้
ดู ภูเขา
ขามันทำไมเป็นแบบนี้ ดูเท้านี่ระเบียบเกิน
เท้านี้ระเบียบเกิน เป็นไงเหนื่อยไหม กินแฟนต้าไม่เหนียวคอเหรอ
มากันเป็นฝูง
โอ้โหมากันเยอะเลยเพื่อนณชา หลบรถมาทางนี้
ไปโอ้บีโบบีโบ
โอ้โหหมาเยอะเลยมาทางนี้ณชามานี่รถชน
พ่อป้าฝากถือนะ
เอาตรงนี้นะ
ปีโป้
ปีโป้มันชื่อปีโป้
ดำขาว ดำขาวปีโป้ ปีโป้ดำขาว
โอ้โหเพื่อนณชามาเต็มเลย
โอเค โอ้หมาตัวนี้จะฉี่
One,
Two, three, come on!
Come on, come on.